ครับมื้อนี้สิมาเฮ็ด ข้าง บักกะทกรกเด้อครับเด้อหรือว่าบาก เสาวรสครับผมนี่มื้อนี้สิมาเฮ็ดให้ มันดูดีหลังบ้าน นี่ครับผลมันสิเป็นแนวนี้ครับอันนี้บ่แม่นเกิดจากต้นนี้เด้อครับเด้อนี่ครับเป็นการสมมุติขึ้นมาครับว่าถ้าเราปลูกสำเร็จนี่ครับมันสิเป็นหน่วยแบบนี้ นี่ครับนี่ครับ อันนี้มันอยู่หลังบ้านครับ มันสิอยู่จุดนั้นครับผม ตอนนั้นเป็นหน่วยแล้วบ้านนี้พอดีเราเล็งเห็นว่าเอ๊ะคันเรามาเฮ็ดข้างให้อยู่นี่คือสิดีบ่อันนี้คือก่อนทำครับ เห็นต้นนะ
อ่ะ
มื้อนี้มาเฮ็ดสวนหลังบ้านนะครับเด้อวันนี้ ล่างเริ่มแล้วเสาที่หนึ่งได้แล้วเสาที่สอง พ่อเสา สามเสาแล้วครับเนี่ย นี่ครับหนึ่งสองสามยืนนี่กี่ตรงที่แล้วครับมันจะได้เห็น อ่า เป็นโค้งเรียบร้อยแล้วสามต้นแล้ว เอออ้าว ต่อไปครับจะเอาใหม่ขึ้น
ตัด
อ่ะตอนนี้ก็คืบหน้าไปแล้วครับหลายเปอร์เซ็นต์เลยครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ทีมงานเห็ดคือหน้าคือตาตัวนี้ ว่ามันสร้างกัน ซ่อม โทรทัศน์โมแมนที่สุดนี่ มื้อนี้มันเป็นสร้างไอ้หยังก่อนนี่ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากเรา เอาเศษไม้ยูคา ที่เหลือจากการใช้งาน มาทำบ้านหลังใหม่ให้ หมากกระทกรกของเรา หรือว่าสับปะรดแหละครับผม เรียบร้อยส่งงาน แข็งแรงครับ สันเบิงแข็งแรงแข็งแรงในระดับหนึ่งได้ล่ะ <laughs> พายุมานี่บ่เหลือเลยครับ <laughs> หามาได้พายุได้อ อ้าวปวกก็มาก่อนแล้วได้ครับเนี่ยโอ้ยเนาะวิตาแนวครับอ่า